ได้จุดตะเกียงอาจารย์
อันนั้น 100%
รวมถึงออนไลน์ไหม
ได้หมด
ได้หมดโอเค
ทุกรูปแบบ
การพนัน
โอเค
พญาปุณณกยักษ์ได้หมด
อืม
แล้วก็
ชนะทุกสิ่ง
กูแนะนำเลยนะมึงรีบจุด ไปตอนเนี้ยกูก็ไม่ได้นับหรอกว่ายอดเท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่แต่กูตั้งไว้พันดวง
อืมอืมอืม โอ้
แล้วกูก็ยังไม่ได้เช็คเพจเลยว่าได้กี่คนแล้วแต่กูพยายามจะพยายามให้พวกมึงได้จุดกันให้ได้ครบที่เยอะที่สุดก่อนวันที่20กูจะสรุปยอดเลยเพราะเกินนั้นไม่ได้เกิน20ไม่ได้ กูส่งย้ายพวกมึงไม่ทันเผื่อบางคนแม่งช้าตกหล่นเนี่ย ไปรษณีย์ส่งช้าเนี่ยกูได้รู้เลยภายใน3วันคือมึงต้องยาต้องถึงพวกมึงแล้ว
แต่แจ้งนิดนึงนะครับหลัง20ไม่รับนะ
อ๋อไม่ได้ส่งไม่ทัน
บอกเลยว่าไม่มีกรณีพิเศษแล้ว
ไม่ ส่งไม่ทันทุกกรณี
เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าหลัง20ไม่เอาเลยนะ
ไม่ได้ ไม่ทันทุกกรณี
แล้ว
ถึงแม้ว่าอาจารย์ครับ ผมมารับยาที่รังสิตเลยก็ได้ไม่ได้เพราะเหตุผล สิ่งที่กูยังไม่ได้บอกพวกมึงอีกอย่างนึงก็คือว่า กูจะต้องพิมพ์ยันพญาบุญกยักษ์ มีรูปไหมขึ้นให้ดู ที่มึงถ่ายเนี่ยกูจะต้องพิมพ์กระดาษเนี่ยเอากระดาษสาที่กูกระดาษเปาที่กูมาจากพม่าเนี่ย
อ๋อ อ๋อแต่เอา
มันไม่ใช่กระดาษสาเขาเรียกกระดาษเปาเลยนะ อามที่ใช้กระดาษเปา
อืม
อันเนี้ย พิมพ์ แล้วเขียนชื่อพวกมึงทุกคนเท่ากับ1,000 ใบอ่ะ
อ๋อ
แล้วกูถามว่าถ้ามึงมาให้กูวันที่20จะทันมึงทันเหรอ
อืม
ไม่มีทางทันถึงบอกไงว่าวันที่20อาจารย์ครับผมไปเอายาที่รังสิตจำมาส่งให้ผมได้ยาแน่นอน
อืม
ถึงมึงได้ยาแน่นอนแต่กูก็พิมพ์ยานี่มึงไม่ทัน
อืมอืม
บอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงต้องให้กูก่อน20เท่านั้นที่20 แล้วก็ที่บอกว่าพยายามคือทุกคนพยายามจุดให้ได้
อืม
อืม
เพราะเนี่ยจากที่ผสมยามาเนี่ย ตอนนี้กำลังวัดดวงดูก่อน ว่า จะได้ยาตามจำนวนไหมถ้ามันเหลือยาที่ผสมไว้มันเหลือ เราจะผสมในอีกแบบหนึ่งเข้าไป แล้วเราอาจจะทำเครื่องราง ก็คืออาจจะทำยาพญาบุญกยักษ์เนี่ยไอยันกระดาษเปล่าเนี่ย
อันนี้ที่อาจารย์ต้องทำให้ทุกคนเขียนชื่อใช่ไหมอาจารย์
ใช่ต้องเอาวางไว้ใต้แก้ว
อ๋อไว้ใจแก้วด้วยตอนจุดใช่ไหมอาจารย์อ่า
ใช่เวลาจุดพอจุดเสร็จแล้วเอาเนี่ยเผา
อ๋อต้องเผานี้ให้ด้วย
วันนี้และทุกคนเนี่ยต้องเขียนเนี่ยทีละคนเลย
อ๋อ
เขียนชื่อใครเขียนเหรออาจารย์
อืม
ใครรับผิดชอบมาต้องเขียนแล้วดิ กูลงดวงให้อย่างเดียว
ลงด้วยอย่างเดียว
แค่กูลงดวง1,000 ดวงนี่กูก็ปวดหัวตึ๊บแล้วไม่ให้กูเขียนอีกเหรอ
อย่างนี้ อย่างนี้เพจไหนเพจมันนะ
เพราะว่ามันจะมียันบังคับ
ก็เพจไหนเพจก็มาเขียนกันเองนะ
มันจะมียันบังคับว่าไอ้เรื่องนี้เอาไปทางการพนันไอ้เรื่องนี้ไปทางปัญญาไอ้เรื่องนี้ไปทางชนะอันนี้
อืม
ชนะอะไรอะไรเงี้ยมันจะระบุเลย
อืม ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่กูถึงบอกว่ากูไม่มีเวลาให้มึงถ้ามึงหลังวันที่
อืมอืมอืม
20และที่สำคัญคือเนี่ย กำลังจะทำยาพญาบุญกยักษ์รูปเนี้ย กำลังให้เขาทำพิมพ์อยู่
อืม
ถ้า ยาตัวนี้เหลือพอก็อาจจะได้ทำยาพญาปุณณกยักษ์คนทั่วไปพกได้หมด
อืม อืม
แต่ คนที่จุดครบเลย สักกินจุดมึงครบเครื่องเลย
อืม
ถ้ากับว่าพญาปุณณกยักษ์อยู่กับมึงตลอดเวลาเลย
อ๋อสักกินจุดครบเลยไม่
เพราะฉะนั้นคนที่จุดตะเกียงได้เปรียบที่สุด
อืม
ถ้าวันหน้าถามว่าอาจารย์ครับผมไม่จุดตะเกียงแต่ผมพกยาปุณณกยักษ์ได้ไหมได้แต่มึงสู้คนจุดตะเกียงไม่ได้นะมึงตรงๆเลย
ใช่ถูก
เพราะว่า
มึงสู้คนจุดตะเกียงไม่ได้
มันไม่ครบสักกินจุดใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ใช่
อืม
และหนำซ้ำเนี่ยนะไอคนที่สักกินจุดไปแล้วถ้ามึงได้ยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ครับ
เวลามึงมีปัญหาอะไรกูจะมีวิธีใช้เลยว่ามึงใช้แบบนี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 ้
อ๋อมันวิชัยต่างหากของแต่ละชนิดอืม
มีวิธีใช้เพราะฉะนั้นมึงต้องผ่านสักกินจุดไปก่อน
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดมึงไม่ผ่านสักกินจุดมึงเอาไปพกได้อย่างเดียว
อืม
แต่ถามว่าความรุนแรงสู้คนที่ผ่านสักกินจุดไม่ได้นะ
อืม
บางคนหัวหมออาจารย์ถ้าสมมติได้ยาเนี่ยแล้วเขาไปขูดฝนกินได้ไหม
ไม่มีผลมันไม่ใช่ยากินเป็นยาพกก็บอกอยู่เมื่อกี้มันเป็นยาที่เอาไว้พกมันไม่ใช่ยาที่เอาไว้กิน
อืมแต่
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็
สมาชิกรายการไม่ชอบดัดแปลงไง
อืมอืม
ยาพม่าเนี่ยบางคนมาคิดอย่างนี้ไงยาพม่าเขาชอบเอามาขูดแล้วกินผลเ
ใช่นั่นแหละ
อ่า
พราะยาพม่าเนี่ยเขาทำเป็นรูปธาตุรูปเจดีย์แล้วก็ตั้ง
อ่าใช่ใช่
ค่ะใช่แล้ว
หรือปั้นเป็นรูปพญามังกรยักษ์แล้วก็ตั้ง
ใช่
ใช่
แต่เขาจะไปเป็นสัก
อืม
ไม่ได้ไปกิน
อืม
อ๋อ
เขามาผสมเป็นหมึก
อ่า
ผสมด้วยหมึกสัก
อ่าอ่า
ที่เมื่อก่อนอาจารย์จะสักทีแต่ก็
ใช่
แล้วว่า
ฝนหน่อย
มัน
ฝน
นึง
ผสมด้วยหมึกสักไม่ใช่หมึกกิน
อ๋อ อ๋อมันมีวิธี
กินมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเขาผสมกันมาอีกแบบหนึ่ง
อืม อย่างที่ยาเนี่ยบางยาเป็นยากินบางยาเป็นยาสักใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่ ยาเป็นยาสักก็มี ยาบางชนิดเป็นเครื่องรางที่ไปพกก็มี
ค่ะ
อ๋อ
หรือบางอันเนี่ยทำให้บูชาก็มีทำอะไรไม่ได้บูชาอย่างเดียวก็มี
อืม
มันต้องได้ใช้ตรงประเด็นไม่ใช่มึงสหรวมมิตรอย่าง
อืม
นั่นสิ
เดียวได้ครบเครื่อง
นั่นสิ
ถ้างั้นก็ไม่ได้ผลอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์ถ้ายาสักเอามากินก็ไม่มีผล
ไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผล เอาเนี่ยเอาให้ถูกต้องแล้วใช้ให้ชัวร์ดีกว่าแต่ไอ เรื่องเนี้ยไม่ต้องกลัวเรื่องผิดครูไม่ต้องกลัวเรื่องผิดสายวิชา
ค่ะ
อืม
มึงจะเอายาไปขูดไปอะไรมันไม่เห็นผลหรอกแต่มันไม่ผิดครู
อืม
คือแค่ไม่เห็นผลแต่ไม่มีผลอะไรอ่าอ่า
ไม่เห็นผลไม่มีผลเสียแต่มึงไม่เห็นผลนั่นเอง
อ่า
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่มีผลอะไรบอกเอ้ยเนี่ยผมว่าไปสักแล้วกินแล้ว
ครับครับ
ครูไม่ได้บอกมึงเอาไปกินไม่พกใช่ไหมกูนี่ชัดเจนอยู่แล้วเวลากูพูดอะไรกูจะเอาชัดเจนเลยเพื่อ
อืม
ง่ายแก่ความเข้าใจของคน
แต่อาจารย์
มี อยู่เรื่องหนึ่งครับสมาชิกผมนะช่วงหลังมีหลายคนมากเลย บอกว่าที่มาจุดตะเกียงอ่ะกระเป๋าช่วง3-4 วันหลังเนี่ยหลายคนไม่ได้คนเดียวนะบอกเลยว่าอาจารย์เข้าฝันให้มาจุดตะเกียง
ฝันเห็นอาจารย์บ่อยด้วย
เพราะ ฝันเลยอะว่าอาจารย์บอกมาจุดตะเกียง
ใช่
แม่มึงหลอน
ชีวิตเนี่ย <laughs> ไม่แต่ตอนแรกถ้าพูดคนเดียวอะผมไม่ค่อยเชื่อไงแต่นี่มันหลายคนมากเลยอาจารย์
หลอน หลอน
มึงหลอนมึงหลอน
มันหลายคนอะจนที่ผมเอ้ย คนนี้ก็พูดเอ้ยคนนี้มาอีกแล้วบอกอาจารย์เข้าฝันว่าให้มาจุดตะเกียง
มึงหลอนมึงหลอน
แล้วสมาชิก
ครูบาอาจารย์เขาอยากให้มึงจุดมากกว่ากูว่า
เก่าๆงั้นเลยนะอาจารย์ที่กลับมาเนี่ยบอกเนี่ยอาจารย์เข้าฝันบอกให้มาจุดตะเกียง
ก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์เขาอยากให้มึงรอดมากกว่า